สวัสดีครับผมก๊อฟ ARNON K ครับผมวันนี้ผมจะมา แนะนำนะครับแนะนำวิธีการทำสุ่มไก่ จากกรง กรงลวดนะครับราคาถูกนะครับผม ก็คือจะเพื่อที่จะลดต้นทุนในการเพาะเลี้ยงไก่ชนนะครับทำสุ่ม คอกนะครับเป็นกรงเหล็ก อยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับผมนี่เราซื้อมาเป็นม้วนครับม้วนนี้อยู่ที่ ผมซื้อหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบนะครับผม ความยาวของม้วนเนี่ยสามสิบเมตร สามสิบเมตร เราจะเฉลี่ยไงให้ให้มันลงตัวแล้วก็ได้เยอะที่สุดนะครับผม ความสูงอยู่ที่เก้าสิบสาม เก้าสิบสามเซนติเมตรนะครับ คือเราทำยังไงก็ให้มันลงตัว R กำลังสองรัศมีไม่ ผม เอาใหม่ พาย D D คือ D คือ diameter เขียนค่าลงไปครับผม ผมต้องการเจ็ดสิบความกว้างของ diameter นะครับ เจ็ดสิบเซน พายพายเท่ากับเท่าไหร่ครับคูณด้วย สามจุดหนึ่งสี่ เท่ากับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง เท่ากับสองเมตรสิบเก้าจุดแปด สองเมตรสิบเก้าจุดแปด ผมตีไป สองเมตร ยี่สิบ เซนติเมตร นะครับผมสองเมตรยี่สิบเซน อ่า เราม้วนกางม้วนตะข่ายออกแล้วก็ตัดสองเมตรยี่สิบนะครับหลังจากนั้น เอามาประกบกัน ไหนละครับสองเมตรยี่สิบครับจะตัด เราต้องการความกว้าง เจ็ดสิบเซนติเมตร นะครับคูณด้วย สามจุดหนึ่งสี่ ก็คือของไทย ความกว้างก็คือ D diameter นะครับคูณด้วย สามจุดหนึ่งสี่ อ่าคูณนี้จำง่ายๆนะครับอ่าในวิศวกะความสูงนะครับผม อ่าสูงผมเลย มันจะมีแกบอยู่ ผมเอาหกสิบห้านะครับความสูงหกสิบห้าหมายถึง เราจะเหลืออยู่ สามสิบ นะครับสามสิบเซนติเมตรตัวนี้เราตัดออกมากลาง ทำทำให้เป็นวงกลมก่อนมาปิดข้างบนสามส่วนก็จะพอดี ปัดเศษเป็นส่วนปัดส่วนเป็นเศษไม่ใช่นะฮะก็คือมันจะลงตัวพอดีในในแง่ของเจ็ดสิบ เซนติเมตร diameter เจ็ดสิบผมก็ ทำให้มันลงตัวได้หรือเกษตรกรต้องการความกว้างแปดสิบ นะครับก็หรือหกสิบก็แล้วแต่เนี่ยก็คือคำนวณคำนวณได้มันมีสูตรคำนวณทำสุ่มด้วยฮะทุกวันนี้ โอเค เรามาดูการลงมือทำกันเลยดีกว่านะครับผม อ่านี่นะครับผมสองเมตรยี่สิบครับผมผมเราก็ mark mark ตามยาวเลยนะครับผม ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ผม เช็คที่หกสิบห้านะครับ ด้านสูงของสุ่ม นี่นะฮะหกสิบห้าครับผม เราก็ mark ตามยาวไปถึงนู่นเลยครับเราลากมาสองเมตร นะครับผมทีนี้ก็ตัดเลย ตัดเลยครับตัดเลย โดยใช้ คีมตัดสายไฟนี่เองครับ สวัสดีครับขอบคุณครับที่ติดตาม